ผึ้งแดงจุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่จุ่มหนึ่งครับ สวัสดีครับผมพี่น้องกลับมาพอกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ขึ้นมาสายๆนะครับ พี่น้อง นะครับ เห็ดช่วงแรกของเฮานะครับ เป็นเห็ดผึ้งไตไก่นะครับ พี่น้อง ดอกบาน <laughs> ดอกใหญ่แล้วนะครับ กับเห็ดผึ้งแดงนะครับ เห็ดผึ้งแดงมาหาหกดอก เอาเริ่มมานแล้วนะครับ จังไดก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันพี่น้อง นะครับว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้ ไปหาลุยต่อนะครับ เอาเห็ดผึ้งนกยูงนะครับ ดอกแรกของเขา นี่เนาะ ดอกงามๆนะครับ อีกดอกหนึ่งอยู่ฝากพูนพี่น้อง ดอกที่สองนะครับ เห็ดผึ้งไตไก่นะ พ้ออีกแล้วนะครับ ผึ้งไตไก่ล้วนๆเลยพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่งครับ อีกสองดอกครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ สองดอกนะครับ ผึ้งนกยูงพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง นะครับไข่เกี้ยงนะครับบ่มีลายแตก เห็ดผึ้งนกยูงนะ ผุนอีกดอกหนึงพี่น้อง มา หมุนปลามาน้ำกันครับ นี่ ดอกซ้ำมาหันเลยครับ เห็ดตะไคร้ดงนะครับ หอมเหมือนกันพี่น้องนี่ แต่มีดอกเดียวนะ เห็ดผึ้งขาลายนะครับ สองดอกพี่น้อง เห็ดผึ้งขาเน่าพี่น้อง นี่ครับ ปาดปุ๊บก็มันเน่าหมดนะครับ อันนี้บ่เน่านะครับ เดี๋ยวพี่มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ดีอยู่นะครับ เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง โอ้หมดงาม หมดงามแท้เบิดนะ นี่ครับ เอาหัวหลุด นี่ยังดอกน้อยอยู่นะครับ เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง นะครับกำลังกินแซ่บนะครับ พ้ออีกแล้วนะครับ ผึ้งแดงจุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ กำลังพอดีกินนะครับ อืมหมดแถเบิดพี่น้อง ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ เห็ดผึ้งแดงนะครับ สองดอกพี่น้อง เห็ดระโงกบานนะครับระโงกขาวพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ ดอกอ่อนพี่น้อง เบิ่งทางพี่ครับ ขาคือสั่นแท้บ่เนี่ย นี่ครับ ขาสั้นๆนะครับ มีสามดอกพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนนะครับ ขาพูดแล้วพี่น้อง ปวกกินนะครับ จุ่มเห็ดระโงกครับ จุ่มเดียวครับบ่มีหมู่พี่น้อง นี่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ ดอกเดียวพี่น้อง นะครับ แต่ดอกงามนะครับ ดอกงามขาใหญ่ครับ หัวแดงแป๊ดเลยครับ เห็ดผึ้งเข่าพี่น้อง พ้อเห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง สองดอกครับ เห็ดผึ้งเข่าครับ เอาละครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะครับ ผลงานของเฮามื้อนี้พี่น้องมาสวยๆแน่นะครับ ได้เกือบเต็มกระตานะครับค่อนๆกระตานะครับส่วนมากเป็นเห็ดบานเบิดแล้วพี่น้องนะครับนกยูงกับบานแล้ว นี่นกยูงบานแล้วนะครับนกยูง เห็ดผึ้งเขานะครับ เห็ดผึ้งเขาผึ้งเหลือง นะครับเห็ดผึ้งไตไก่พี่น้องบานเบิดแล้วนะครับ ระโงกกับบานแล้ว นะครับ นี่เป็นจีเป็นนั่นก็บ่ค่อยมีแล้วพี่น้องนะครับ แต่ในมื้อนี้ก็ถือว่ามานเติบอยู่นะครับก็ได้เกือบเต็มกระตาหน่อยอีกคือเก่านะครับ พอดีนะครับขึ้นมาสวยๆวางสองโมงนี่พี่น้องนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องนะครับ เอาละครับนะครับจังไดก็ฝากกด ซับสไครบ์ พี่น้องนะครับกดกระดิ่งไว้น้ำนะครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ่าวเขตนะครับ เอาพันบาท
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้มาเขาปลาเราหาเห็ดปวกพี่น้องนี่
นี่
ไป
แหกมัน
ลงไปข้างล่าง
นี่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 สองสามดอก
เออท่านนั้นค่อยๆยองไปได้อทั้งนั้น เหยียบเลย นะครับ
งามเลย
มากับบ่าวเขตพันบาทพี่น้อง
ตุ่มแดงโอ้ดอกตูมไหม
ปลา ค่อนข้างหกเติบโอ้ตุ่มใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเก็บ เดี๋ยวพาเขาอีกมีไรมองอยู่ <laughs> เห็ดปวกนะครับ
โอ้
ดอกงามบ่
งามแข็งเปี้ยเลย
อืม
ตามผม
<laughs> เอาใส่ตาเลย
มึงดอกตูม
เก็บเลยเก็บเลย
จิ้มงัดทางงัด
โอ
โอ้ย้ขาใหญ่เนาะ ปานบาทเปล่า ยัง
ไม่เห็น
ยังสี่แล้วจีเนี่ยกะ
ไม่เห็นไม่เห็น
<laughs> ไป คอยย่างเอาอยู่ใต้ใบ
นี่ตาตาตาเนี่ย
ใบไม้น้อยเดียวกัน
เนี่ยไม่เห็น
ยัง
ไม่เห็น
ไม่เห็นหลายดอกพุ่นนะเห็นป่ะ
เออพูดอ่ะ ไม่เห็นมันมันเหยียบแล้วมั้งน่ะ
สัญญาหอยแท้เสีย
หอยกินปะ
อืมทางมันหอยเดียวแห้งก็รอดเนี่ย งามอ่ะ พอกิ้ม
นี่ไงจะขา
คอยย่างหยองเด้อ นะครับ ปลาหกเตือพี่น้อง ที่ปีไก่เอ้ยปีแดมันบ่เขต ปีก้อนนะครับ ที่ว่าพ่อตั้งแต่ดอกเทานะพี่น้อง
เหยียบอีดีปะ จ้ะ
เหยียบบ่
จ้ะ
เหยียบครับ
อ๋อเหยียบเหยียบก็เอาคือเก่านั่นแหละ โอ้แม่นเบิดละแม่นบ่
เนียน
อืม นี่ครับ
อย่าเหยียบแต่ดอกหน่อยมัน
ดอกแข็งงาม อ๋อ
โอ้งามเลย
นี่สำคัญบาทครับ บอกไปบาท
อิสะอิสะ
พี่ ยุ่งยุ่งเหงาพี่อีกนะครับ พาเบิ่งพี่น้องโอ้
นี่
เหยียบ
เหยียบอีหลีด้วยนะ ใบไม่แกบดินได้ไหม เนาะ
แม่น
นี่ครับ ใบไม้โฟโฟพี่น้อง เห็ดปวก ปุ่น
กินนะกินขนาดนั้น กินนะ
มันจะขาไอ้
ขาแข็งดีขนาด
หมูหอยเดือยฟ้าเรียบเลยนะ
แล้วก็อีกอย่างหอยแหละ หอยกินขาวะ
ออกตรงนั้น
โมเมนต์แล้วออกมื่อนี่แล้ว
งานออกมานี่แหละ
อืม
ดอกยังงามอยู่
ออกเมื่อวานนี่โซ่ฝนแล้ว นี่ครับ พี่พันวัด
เดี๋ยวเหยียบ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 ้เหยียบเหยียบเหยียบ
โอ เห็นเห็นแล้วเนี่ยแต่ว่าจริงครับ นี่
โอ้งามจัง
สามดอกขาวอย่างเงี้ย คุณลงไปหอดคลองหูนครับ น้องเพีย อ๋อถือว่ามันอยู่ มันบ่พันวัด
มาแล้วบ่หมันบ่ได้ละ
นั่นน้ำเด้อ
มีหน่อยไหม
อืม เหยียบ นะฮะ
ยันได้เหยียบว่ะ
เนาะ ไม่เห็นไม่ยันแต่ยันเหยียบเลย
เออไม่เห็นไม่ยันยันเหยียบเลย
แต่มันดอกหน่อยดอกน้อยๆก็มีเลย สมหดเห็ดปวกไก่น้อยนี่แม่
ธรรมดามันจะออกเก็บกินแล้วเลย
ครับ
หอยเดียกินว่ะ ดอกตูมก็ได้
โอเค ไป
หลาย
นี่
กระตาไปน้ำ
มันหลี่มันหลี่ โอ้โห หายแล้ว ชิบหายแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าบ่พื้นบ่หกกันเลยเด้
เห็นบ่ ครับบ่เข็ด
ยังยังบ่เห็น
พวกนี้
อื้อหือ
พี่พี่
อืม
เกิดในหูเด้
อืม
เออของหนัก
เป็นนี่หู โอ้ขายาวเลยนะ หักแล้ว อาดว่ะ
มันจะต้องใส่เสียมด้วยรุ่นน่ะ
ที่แรกก็พกเสียมอยู่
มันน่ะไปใต้ มันน่ะไปใต้กับฟันเสีย
พกเสียมอีหลีเด้
พวกเสียมนะ ไม่ได้เห็นปวกไก่ยี่โป้มเสีย
เบิ่งหอยกิน
อืม
ขายางงามเลย
นี่กินเด็ดเลย เออเออนี่กัด
พอมาประทันหอย
นี่แหละมันเหยียบ นั่นนั่นนะ ในกล่องเหลียวเห็นขาวขาวอยู่เนี่ย
โอ้โหขาไหม
ยาวไหลใส่พี่น้อง
งามครับ
นะครับ แกงยำกำลังแซ่บ
เก็บง่ายไป
ได้บ่
ง่ายง่าย แต่ว่าบ่เห็นบ่ค่อยเห็น
อืม
โอ้โหหักไหม
ขนาดดอกขาวๆอยู่ด้วยนะ เอาหยบให้บ่เข็ด นั่นก่อนครับ คุณพระบัตรอ้อมตอยคุณมีอีกเด้อ คอยไปเด้อ <laughs>
อย่าเบรกเลย
พอ พอทำเวลาได้มีมีอีกหลายดอนอยู่
โอ้กว่าที่เบิดปลา
<laughs>
ดึงขึ้นอยู่
ขึ้นบ่
ขึ้น
ดินอ่อนเนาะ อืม